นี่คือภาพบรรยากาศในงานฟ้อนรำอยู่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองของจังหวัดสกลนครในตอนบ่ายมื้อนี้ ผู้หาพาพาเบิ่งภาพพาชม
ปรบมือดังๆครับ
ครับขอบพระคุณท่านชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเรียนเชิญท่านเข้าประรำพิธีและท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับเข้าประจำที่ณที่จัดประรำพิธีต้อนรับท่านนะครับ
เอาภาพบรรยากาศในงานเพิ่นมาให้เบิ่งได้ไหม นี่แหละคืองานฟ้อนรำ
และในลำดับนี้เชิญแม่ไก่ขึ้นประจำที่นะครับแม่ไก่คือผู้ที่เป็น
บริเวณศาลหลักเมือง จังหวัดสกลนครแล้วนี่
นางรำต้นแบบ
นางรำต้นแบบครับ
หลายคนไม่เข้าใจสงสัยแม่ไก่คืออะไรอ่ะ
และขออนุญาตในระหว่างที่มีการรำเปิดเมืองสู่ขวัญตุ้มโฮมแห่ปราสาทผึ้งไม่ว่าจะเป็นบนเวทีนะครับ ขออนุญาตท่านสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตท่านสื่อมวลชน
ไม่หัวหน้าส่วนที่จะรำก็ยืนรอนะครับส่วนหัวหน้าส่วนที่ไม่ได้รำก็เข้าประจำที่นะครับผมเชิญเฉพาะท่านที่ไม่ได้รำส่วนหัวหน้าส่วนราชการที่จะรำร่วมกับนางรำนะครับขอเชิญที่แถวด้านหน้าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับและขออนุญาตท่านสื่อมวลชนที่จะได้ร่วมในการถ่ายทอดสดนะครับหรือบันทึกภาพในครั้งนี้ขออนุญาตท่านอยู่รอบเวทีเท่านั้นนะครับ
ท่าน นายอำเภอเมือง ท่านวิศรุต นางรำที่จะร่วมรำนะครับท่านนายอำเภอเมืองสกลนครรำด้วยคุณนายท่านท่านนายกเหล่ากาชาดรำด้วยถ้าท่านไม่รำไม่ได้เลื่อนนะครับคุณนายท่านรองแชมป์บอกว่าไม่ไม่เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการครับเข้าประจำที่ด้านแถวด้านหน้าเลยนะครับส่วนส่วนนางรำแม่ไก่จะอยู่บนเวทีนะครับตอนนี้หันหลังให้กับท่านหันหน้าไปทางประตูเมืองประติมากรรมหนองหานหลวงนะครับในลำดับนี้เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับนางรำใจเย็นๆเพราะว่าวันนี้เรามาด้วยใจนะครับมาด้วยความตั้งใจต้องขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอที่นำนางรำเข้าร่วมในพิธีสำคัญในครั้งนี้นะครับ
ไม่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าวันนี้เราจะสามารถรวมนางรำของสกลนครได้หมื่นกว่าชีวิตนะครับ
ครับต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นแม่งานในการกำหนดรายละเอียดในการเตรียมงานร่วมกับทางเทศบาลนครสกลนครนะครับสองหน่วยงานหลักนะครับ
ครับ ครับ ถือเป็นความงดงามของชาวสกลนครจริงๆนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การรำขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับนางรำทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยที่ได้เดินทางมาร่วมในการกิจกรรมรำเปิดเมืองสู่ขวัญตุ้มโฮมแห่ปราสาทผึ้งและร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ด้วยนะครับ
ท่านนายกเหล่ากาชาดบอกลำได้นะไม่ได้ซ้อมก็ลำได้ครับกำลัง
นี่แหละภาพบรรยากาศงานเพิ่น
คุณนายบจมันมาเชิญด้วยนะ
ทำพิธียังบ่แล้วได้เฮิงเฮิงก็ได้
ขอเสียงปรบมือเสียงปรบมือต้อนรับนายกเหล่ากาชาดเลยจะไปร่วมรำกับเราด้วยคุณนายท่านปลัดจังหวัดสกลนครคุณนายนุ่นด้วยนะฮะคุณนายท่านรองวีระเรื่องวณิชคุณท่านรองวีระไม่ต้องรำครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียการ
นางรำจนจนล่ายืนก็ได้ นี่แหละภาพบรรยากาศในงานกับเจ้าฟ้อนรำ ตรงหน้าเสาหลักเมืองของจังหวัดสกลนครแล้วมัน
ท่านท่านนั่งเฉยๆครับ ท่านนายกอบจสาวผู้ไทยมีฟ้อนบ่อ้าวผู้ไทยเหรอวะกับฟ้อน